ครับวันนี้วันที่ 10 กรกฎาคม 2568 วันนี้เราจะมาเรียนระดับ 13 บวกบวก ระดับ 13 บวกบวก เป็นระดับที่ พวกเราทุกคน จะเริ่มเข้ามา เรียนรู้ ในการรับพลัง แสงทิพย์ พลังแสงทิพย์ เป็นพลังที่ พวกเราทุกคนนั้น อาจจะ รับรู้มองเห็น ในทางศาสนา นั่นก็คือสิ่งที่พวกเราอาจจะมองเห็นเป็นรูปภาพ ที่อยู่ด้านหลังของอาจารย์จรูญเนี่ย เป็นรูปภาพวาด ของทางศาสนาต่างๆ พลังแสงทิพย์ เป็นพลังที่ สูงสุดในโลกของจิตวิญญาณ เป็นพลังที่ จะทำให้ พวกเรานั้น มีความสามารถ ในการที่จะเรียนรู้ทางจิตวิญญาณ ในอนาคต จะทำให้พวกเรานั้น มีความสามารถ ในการที่จะ เปิดจักระ 100% ได้ สะดวก ได้รวดเร็ว ผู้ปฏิบัติทางจิตวิญญาณในทางด้านศาสนา เขาก็มองเห็น พลังแสงทิพย์นี้ เพียงแต่ ตั้งแต่โบราณ มันไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือที่จะจับภาพนี้ได้ แต่ ด้วยจิตของมนุษย์เรา มองเห็น แสงทิพย์ ที่ประกายออกมา จากผู้ปฏิบัติ ในระดับสูง ไม่ใช่เพียงแค่องค์ศาสดา ของแต่ละศาสนาที่มีพลังแสงทิพย์เท่านั้น แต่ด้วยรูปภาพ ที่เป็นตัวแทน ก็ เขาได้วาดไว้อย่างที่พวกเราได้เห็น ในวิชาพลังจักรวาล ในวันที่ 20 ตุลาคม 2538 ท่านอาจารย์ใหญ่เลืองมิงดาง ได้เดินทางมาที่ประเทศไทย เพื่อทำการสอนวิชาพลังจักรวาล เปิดจักร100%ในระดับ 1 2 3 ในระดับ 3 4 ที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งชาติ และ บนเวทีตอนที่ท่าน ได้ส่งพลัง พวกเราผู้เรียนทั้งหลาย ก็ได้ มีการถ่ายภาพ ที่ทำให้พวกเราได้มองเห็น พลังแสงทิพย์ที่ประกายออกมาจากท่านอาจารย์ใหญ่เลืองมิงดางณเวลานั้น พวกเราเพิ่งเรียนแค่ระดับ3แต่ ท่านอาจารย์ใหญ่ ตอนนั้นท่านมาเปิดจักระ 100% ให้กับพวกเราหลายพันคนณเวลานั้นเราไม่ได้เห็นรูปทันทีเหมือนกับ ตอนนี้ที่เราถ่ายรูปณเวลานั้น เมื่อถ่ายภาพเสร็จ ที่ถ่ายด้วยฟิล์ม ฟูจิโกนิก้าโกดัก ซึ่งฟิล์มเหล่านั้นต้องเอาไปล้าง เอาไปอัดลงแผ่นกระดาษ เราถึงจะเห็นรูปภาพได้ต้องใช้เวลาหลายวัน หลังจากที่ถ่าย และ ภาพหนึ่งในภาพที่ พวกเราไม่ใช่แค่คนเดียว แต่มีหลายคน เท่าที่เราเก็บได้ก็อย่างน้อยก็มี4ภาพ อยู่ในท่าทางที่แตกต่างกัน จับภาพของ พลังแสงทิพย์ที่มาจากท่านอาจารย์ใหญ่ นั่นคือจุดเริ่มต้น แต่ในยุคนั้นสมัยนั้นเวลานั้น เรายังไม่รู้ ว่า ไอ้ภาพสีขาวนั้นคือพลังแสงทิพย์ เพราะพวกเราเอง อาจจะบอกว่าบางคนอาจจะรู้แต่บางคนอาจจะไม่รู้ ดังนั้น พวกเราก็ถือว่าเป็นภาพที่ประหลาดประหลาด ได้ลงในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ เพื่อที่จะให้ผู้คน ได้เห็นว่า ในการเรียนรู้วิชาพลังจักรวาลที่ศูนย์วัฒนธรรม ก็ได้มีการถ่ายภาพหนึ่งขึ้นมา นั่นคือการลงในหนังสือพิมพ์ในวันที่โดยประมาณนะครับก็คือ ของวันที่ ตุลาคม 38 ไม่รู้เป็นวันไหน แต่ในหนังสือพิมพ์นั้นมันมีอยู่ นั่นมันบ่งบอกให้เห็นว่า วิชาพลังจักรวาล เป็นวิชาหนึ่ง ในทางจิตวิญญาณ ที่ พวกเรานั้น ท่านอาจารย์ใหญ่นั้น ได้มีพลังแสงทิพย์เข้ามา แต่พวกเราไม่รู้ เพราะยังเรียนไม่ถึง นั่นคือความหมายที่พวกเราจะต้องเข้าใจ ว่า ศาสตร์วิชาพลังจักรวาล ที่พวกเราเรียนรู้นั้นมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มันค่อยๆมา และในวันนี้ พวกเรา ก็จะมาเริ่มต้น เรียนในสิ่งที่ท่านอาจารย์ใหญ่ ได้แนะนำให้กับพวกเรามา เมื่อ ก็เกือบ20 ปีแล้ว 17-18 ปี การฝึก ตอนนั้นเราจะเริ่มต้นฝึก ทำสมาธิ ด้วยพลังแสงทิพย์ การทำสมาธิที่ผ่าน ก่อนหน้านั้นพวกเราก็จะนั่ง ทำจิตให้ว่าง มองไป ในที่ว่างเปล่า มองไป พีระมิด มองไป ในจินตนาการถึงพลังแสง ของพลังแสงดาว และตอนนี้ สิ่งที่เรา จะมอง ก็คือเรามองด้วยจิต เราไม่สามารถเห็นด้วยสายตาของเรา พลังแสง ที่เราได้ฝึกก่อนหน้านี้ในระดับ 13 13 บวก 1 ก็เป็นพลังของแสงดาวแสงพระอาทิตย์เรายังมองเห็น แต่มันก็เริ่มเข้า เป็นพลังแสงแต่ตอนนี้เป็นพลังแสงทิพย์ ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุด พวกเราไม่สามารถ ที่จะมองเห็นพลังนี้ ได้ง่ายๆ แต่ถ้าท่านฝึก ไป สักวันหนึ่ง จิตของท่านก็จะมองเห็น มองเห็นด้วยสายตาของเรา เป็นสิ่งที่ พวกเราทุกคนนั้น บางคนอาจจะเคยเห็น แต่บางคนอาจจะยังไม่เคยเห็น ลูกชายของผม เขาไปงานศพ งานศพของแม่ ภรรยา อยู่ดีๆ เขาก็เกิดความรู้สึก เขามองไปที่ รถยนต์ของเขา เขาเห็นแสงสว่าง คุมที่รถยนต์ของเขา แล้วเขาก็เห็นภาพ ของแม่ภรรยาที่เสียชีวิต เขามองเห็น แต่เขาอธิบายไม่ได้ เอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนั้น คุณแม่สามีเนี่ยเสียชีวิตแล้ว แต่รูปภาพที่มันปรากฏในพลัง แสงสีขาวที่คุมอยู่ที่รถยนต์นั้น มันบ่งบอกอะไร สิ่งที่มันได้คือความสุข ความสุขที่ได้เห็นรูปภาพนั้น แต่อธิบายไม่ได้ พวกเราทุกคนก็เช่นเดียวกัน เราก็มีความสามารถ ที่จะมองเห็นสิ่งเหล่านี้ได้ การฝึก ทำสมาธิ ด้วยพลังแสงทิพย์นั้น เราจะฝึกอย่างไร ขั้นตอนจะมีดังต่อไปนี้ ท่านอยู่ในท่านั่ง ท่านจะนอนฝึกก็ได้ แต่จำไว้ว่าเรากำลังฝึกสมาธิ เราจะไม่หลับตา ไม่ควรหลับตา อธิษฐานถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จิตวิญญาณของท่านอาจารย์ใหญ่ ช่วยให้ลูก ฝึกสมาธิ ด้วยพลังแสงทิพย์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุด เมื่อท่านอธิษฐานเสร็จ ท่านก็รับพลังแสงทิพย์ เข้ามาที่จักระเจ็ดของตัวเอง มองไปข้างหน้า ซึ่งควรจะเป็นลูก ของท่านอาจารย์ใหญ่ ที่ทำสมาธิอยู่ หรือเป็นรูป ของท่านอาจารย์ใหญ่ที่เป็นรูป ตัวสีขาว สูดเข้าทางจมูกพ่น ออกทางปาก ช้าๆ3 ครั้ง และหลังจากนั้น ท่านก็หายใจตามปกติ ไปเรื่อยๆ จิตของเรานั้น ให้นึกถึง พลังจักรวาล หรือรูปภาพของท่านอาจารย์ใหญ่ การฝึกสมาธินี้ ท่านจะฝึกวันหนึ่งกี่ครั้งก็ได้ ฝึกช่วงไหนก็ได้ ที่ท่านคิดว่าสะดวก จะอยู่ในท่าไหนก็ได้ นั่นคือการฝึก ที่ทำสมาธิด้วยพลังแสงทิพย์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุด ตอนนี้พวกเรามาฝึกพร้อมด้วยกัน การฝึกสมาธินี้ ทุกคนนะครับ มองตรงมาที่รูปของท่านอาจารย์ใหญ่ อธิษฐานนะครับ โลกขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จิตวิญญาณท่านอาจารย์ใหญ่ ช่วยให้ลูกได้ฝึกสมาธิ กับพลังแสงทิพย์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุด อธิษฐานเสร็จจินตนาการว่ามีพลังแสงทิพย์หรือเป็นคำสั่ง ให้พลังแสงทิพย์เข้ามาที่จักระเจ็ดของเรา1 วิ 2 วิ 3 วิอ้าวแค่นี้พอ หลังจากนั้น สูดเข้าทางจมูก แล้วเป่าออกทางปากครั้งที่หนึ่งสูดเข้าทางจมูกเป่าออกทางปากครั้งที่สองสูดเข้าทางจมูกเป่าออกทางปากครั้งที่สามนั่งนิ่งๆหายใจปกติ มองไปที่รูปภาพของท่านอาจารย์ใหญ่1 นาทีผ่านไป 2 นาทีผ่านไป 3 นาทีผ่านไป 4 นาทีผ่านไป 5 นาที ท่านสามารถทำสมาธิต่อไปได้ ในช่วงเวลาที่ท่านจะฝึกฝน ท่านจำไว้นะครับว่าการทำสมาธินั้น ถ้าหากว่าเรา ทำสมาธิก่อนช่วงที่เราจะรับประทานอาหาร ไม่ว่าจะเป็นตอนเช้า ตอนกลางวันหรือตอนกลางคืน อาจารย์ใหญ่บอกว่า เมื่อท่านทำสมาธิในช่วงเวลานั้น จะทำให้เรา รับประทานอาหาร ได้อร่อยอร่อยมากขึ้น และอาหารจะย่อย เร็วมากขึ้น ดังนั้นท่านจะมีความหิว แต่เมื่อ ความหิวที่มันเกิดขึ้นมาหลัง1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงที่เรารับประทานอาหารนั้น เราก็จะ ไม่รับประทานอีก ให้เราดื่มแต่น้ำเปล่าเท่านั้น เพราะถ้าเรา รับประทานอาหารเพิ่ม หรือ ไม่ว่าจะเป็นพวกน้ำ อย่างเช่นน้ำนมน้ำผลไม้ น้ำเหล่านี้มันก็มีสารอาหารอยู่ มันก็จะ ทำให้เราเพิ่มน้ำหนัก ดังนั้นถ้าหากว่าท่านไม่ต้องการเพิ่มน้ำหนัก ท่านก็จะดื่มแต่น้ำเปล่า เท่านั้น การฝึก ในรูปแบบนี้ มันเป็นเพียงแค่ให้เรานั้น มีความสามารถ ในการที่เราจะ ฝึก รับพลังเท่านั้น ถ้าเราไม่รับพลังให้กับตัวเรา เราก็ จะไม่สามารถสร้าง สุขภาพที่ดีแข็งแรง หายจากโรคภัยไข้เจ็บของเราได้ ต้องเข้าใจว่าการทำสมาธิ ไม่ใช่เป็นการรับพลัง ให้กับกายเนื้อของเรา แต่มันเป็นเพียงการฝึกฝนเท่านั้น นั่นคือสิ่งที่พวกเราจะต้องเข้าใจ เพื่อเราจะได้ ไม่ละเลย การส่งพลังให้กับตัวเราเอง การส่งพลังให้กับตัวเราเองในแต่ละวันนั้น ท่านจะทำยังไง นั่นก็คือในระดับนี้ ระดับ 13 บวกบวก เราจะรับพลัง แสงทิพย์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดเข้าที่จักระ7ของเรา1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง หลังจากนั้น เราก็จะรับพลังแสงทิพย์ ส่งเข้าไป รับ ใน ส่งเข้าไปจุดที่ท่านมีอาการเจ็บ มีอาการปวด ไม่ว่าจะเป็นกี่ที่ ท่านเจ็บอยู่ที่ไหน เราก็อธิษฐานรับพลังแสงทิพย์เข้ามา ที่จักระ7แล้วก็ส่งเข้าไป ที่ตรง ที่เรามีอาการเจ็บ รับเข้ามา2วิ ส่งไป3วิ ทำครั้งเดียวพอ เมื่อ ท่านส่งไป ท่านมีจุดเจ็บท่านก็จะส่ง แล้วถ้าเกิด ไม่มีอาการเจ็บอะไรท่านจะส่งไหม เรา ต้องเข้าใจว่า ร่างกายของเรานั้น ในบางครั้ง เรามีโรคภัยไข้เจ็บอยู่ในร่างกาย แต่โรคภัยไข้เจ็บเหล่านั้น มันยัง ไม่มากพอ มันเพิ่ง ก่อตัวมันเพิ่งเริ่มต้น ทำร้ายเซลล์ในร่างกายของเรา ทำร้ายกล้ามเนื้อต่างๆแต่มันอยู่ในจุดเริ่มต้น ดังนั้นเราจึงไม่มีอาการ อะไรที่บ่งบอก แต่ถ้าเราไปหาหมอ หมอมีเครื่องไม้เครื่องมือ เขาตรวจเลือด ตรวจ ปัสสาวะอุจจาระ เขาก็จะ บอกได้ว่า อวัยวะส่วนไหนของร่างกายของเรามีปัญหา เลือดของเรามีปัญหาหรือไม่ ถ้าบอกเอาความรู้สึกมาพูด หมอก็ไม่รู้หรอกว่าเราเจ็บเราปวดอะไร แต่ เมื่อเราได้รับการเจาะเลือด และ ส่วนต่างๆของร่างกาย ก็จะทำให้เรารู้ว่า เราเป็นโรคอะไร ดังนั้น การที่เราส่งพลัง ให้กับตัวเราเองผ่านจักระต่างๆ ท่านก็รับพลังแสงทิพย์ และส่งไปที่จักระต่างๆของตัวเรา ก็จะทำให้เรานั้น ให้ร่างกายของเรานั้น ได้รับพลัง เพื่อที่จะสลายไอ้พวกกล้ามเนื้อ พวกเซลล์ที่ ไม่ ดี เซลล์ที่เริ่มก่อตัวเป็นโรคมันได้สลายออกไป และเซลล์ใหม่ก็จะถูกสร้างขึ้นมา แต่บางครั้ง นอกจากที่เรามีโรคเหล่านี้ เราก็ต้องยอมรับว่า เราเป็นคนที่มีอายุ ร่างกายของเรานั้น มันก็จะมีการเสื่อม ตามวัย ตามอายุ ที่เราเรียกว่าการชรา การชราคือพวกเซลล์ต่างๆที่ มันเริ่ม ใช้งานไม่ค่อยได้ มันหมดอายุแล้วแต่มันไม่ถูกสลายออกไป มันยังคงค้างอยู่ มันจึงทำให้ร่างกายของเรานั้น